สวัสดีครับพี่น้อง ภารกิจหาเห็ดเผาะอีกแล้วพี่น้อง มาหาเห็ดเผาะในป่า พี่น้อง เอาให้เบิ้ง เคลียร์ไปเคลียร์มาพอมันอยู่จังซี่นี่พี่น้อง มันอยู่จังซี่ เห็นบ่ นี่ อยู่จังซี่ ทางนี้มีอยู่ทางเทิงพี่พี่น้อง นี่ เขาหาไปเรื่อยๆครับ นี่ นี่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 ดอกนึงพี่น้อง นี่ เขี่ยไป หาไกลๆมีอีกบ่ นี่ดอกเป็นไง นี่ นี่อีกดอกนึงพี่น้อง นี่ เคลียร์หาต่อพี่น้อง พี่น้อง เคลียร์ไปเคลียร์มา นี่ เอาพอนี่ดอกนึง นี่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  นี่นี่ก็แม่น ดอกนึง นี่อีกดอกนึง มีอีกบ่เนาะ พี่พี่น้อง ข้างเทิงพี่ หาเบิ่งกัน มีอีกบ่ นี่ดอกนึง นี่นี่นี่ นี่ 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 เคลียร์ไปเรื่อยๆจนกว่าสิพอแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่นี่นี่พี่น้อง เดี๋ยวมาเห็นพอดี เดี๋ยวมาเห็นพอดี นี่ นี่ก็มี นี่ นี่อีก นี่ หาต่อพี่น้อง ใกล้ๆกันเมื่อกี้พี่น้อง ใกล้ๆกันที่เขาเคลียร์เมื่อกี้ นี่ นี่ อยู่กันจังซี่เลยพี่น้องนี่ นี่ มา นี่พี่น้อง นี่นี่นี่ ควักหินออกมายังมีพี่น้องนี่ นี่ มา หาเคลียร์จังซี่ไปเรื่อยๆพี่น้อง ได้แน่บ่ได้แน่เห็นแน่บ่เห็นแน่ หาต่อครับ เคลียร์ไปเคลียร์มาเปิดใต้หินพอพี่น้อง อยู่ใต้หิน นี่ มันอยู่ใต้หิน หาต่อครับ เคลียร์ไปเคลียร์มายืนกินน้ำเมื่อกี้ข้อ ข้ออยู่นี่ เดี๋ยว นี่อีกเม็ดนึง เหมือนกันนะพี่น้อง เป็นมูเลยบัดนี้ หาเบิ่งมูมันอีกกัน นี่เม็ดนึง นี่พี่น้องนี่ เป็นมูเลย เห็นมันนี่เป็นมู ยืนกินน้ำเมื่อกี้เหลียวเห็นพอดี เปิด นี่ เก็บพี่น้องเก็บ อืม อืม โอ้ นี่ โอ้ดีแล้วมาพออยู่นี่เป็นหมู่ หาต่อพี่น้อง ต่ออีกแล้วพี่น้อง นี่ ต่ออีกแล้ว แตก นี่ นะเป็นหมูเป็นหมูอยู่นี่ เชื่อมัน หัวน้อยๆนี่ ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง ท้องฟ้า ไต่ต้นอันนี้พี่น้อง เห็นไหมเคลียร์มาเนี่ย สองดอกหมดไง หาต่อ หาต่อพี่น้อง นี่นี่ พี่น้อง เปิดไตหินกับพ่อ ขึ้นดึงสิ มา นี่ ลองเทียบเปิดไตหินมากกับพ่อพี่น้อง นี่นี่เห็นปะ เปิดไตหินมากกับพ่อ นี่ครับอันนี้อยู่ใต้หินเลย นี่ อยู่ใต้หินเลยนี่นี่นี่ เฮ้ อ่า ให้พี่น้องเปิดหินมาก็พอ สามเมตร ถุงเลย ไปหาต่อพี่น้อง ปุ่นเขา ปุ่นขน นี่นี่แหละเพื่อนพี่น้อง
สามแก่นบ่ใหญ่ปานใด
มาสองคนครับนี่ถุงหนึ่ง นี่อีกถุงหนึ่ง พี่น้อง เปิดก้อนหิน
<laughs>
นี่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 อันนี้ก็ก้อนหินพี่น้อง เปิดก้อนหินอยู่ใต้หินอันนี้
อืม อืม
อันนี้เปิดก้อนหินมาก็มี อยู่ใต้ก้อนหิน
บ่ได้เก็บ
นี่ เลาะลงแล้วครับ เปิดก้อนหินไปนี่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 เห็นปะ เปิดก้อนหินมาก็พออีกพี่น้อง นี่ นี่ ดอกว่าไง
อืม
อ่าอันนั้นก็แม่น นี่ เปิดก้อนหินครับอันนี้ก็เปิดก้อนหินมาได้ แดดเริ่มออกแล้วครับเมื่อกี้ฝนตก นี่ละพี่น้องผลงานของเราสองคน นี่นี่อีกถุงหนึ่ง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ